สวัสดีค่ะ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง ป้าเดือนไปจ่าย อั่น กับข้าวมาหว่างแลงนั่น ไปซื้อ อั่น ไข่กับซื้อ อั่น ขนม อั่น ปัง ขนมปังบ่ได้ดอกได้ตั้งแต่ อั่น อันนี้กล้วยเพิ่นก็ขายให้ป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ บ่แพงดอกขายถูกถูกให้เพราะว่ากล้วยมันเริ่มช้ำแหน่แล้วเนาะ แล้วก็ได้ขนมจีนมา มี อั่น ผักนำ นี่ล่ะของได้ป้าเดือนมีเท่านี้ล่ะกับกล้วย กับไข่ ไข่ป้าเดือนจัดใส่ตู้เย็นแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำยาขนมจีนป้าเดือนก็ซื้อเอาไปฝากเขาเจ้าชุดหนึ่งนำ ชุดนี้ก็เอาไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า อั่น เพิ่นเอา อั่น หมากคูนให้ป้าเดือน ป้าเดือนก็เลยซื้อสับปะรดกับซื้อ อั่น ขนมจีนนี่ล่ะไปฝากเขาเจ้า ไปฝากเขาเจ้าก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เป็นอันนี้กับ กับขนมจีน กับน้ำยาเนาะค่ะเนาะ น้ำยาไก่ใส่เลือดนำ อั่น ที่เอาไปฝากเพิ่น อันนี้บ่มีเพราะว่าป้าเดือนบ่กินเลือดไก่ อันนี้เป็นน้ำยาธรรมดา เป็น อั่น อันนี้เพิ่นก็ให้ ให้ อั่น กล้วย ขายถูกถูกให้เพราะว่ามันช้ำแล้วมันเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยถูกให้ อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนคักร้อนแหน่ ป้าเดือนก็ อั่น ซื้อโจ๊กซองมาไว้ท่ากิน นี่เพราะว่าป้าเดือน อั่น นี่ป้าเดือนก็แกะกินไปแหน่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่โจ๊กซองป้าเดือนซื้อมากิน แกะไปแหน่แล้วก็กินโจ๊กซองนำ กินสลับกันไป มื้อนี้ก็อาการก็ดีขึ้นแหน่แล้วล่ะพี่น้องบ่ค่อยเซาปานใด แต่ว่าป้าเดือนยังบ่ทันได้ อั่น อั่น หิ้วน้ำรดต้นไม้ปานใดอยู่ หิ้วครึ่งครึ่งกลางกลางบ่ได้หิ้วเบิดดอกเพราะว่า อั่น ป้าเดือนยังเซายังเมื่อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เฮ็ดได้เท่าที่ป้าเดือนเฮ็ดได้ล่ะ อันใดเฮ็ดบ่ได้ป้าเดือนก็บ่เฮ็ด เพราะว่าซุเที่ยก็เอาสายยาง นี่สายยางป้าเดือนมันหลุดจากข้อต่อ มันเก่ามันเลยเฮ็ดบ่ได้ต้องให้ช่างเขามาเฮ็ดให้ป้าเดือนก็เลยต้องหิ้วกระแป๋งรดน้ำ หิ้วกระแป๋งรดน้ำเอา หิ้วเทื่อละครึ่งบ่ได้หิ้วหลายดอกพี่น้อง แต่ว่าย่างดู๋เราเป็นหอบอยู่แล้วมันก็เลยเซา มันก็เลยเมื่อยหลาย กับมันไอมาคัน คันเมื่อยแมา คันเมื่อยคักคักแล้วมันไอ ไอ ไอ ไอบ่ อั่น ได้หยุดได้หย่อนเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยบ่ อั่น นั่น ช่วงนี้ก็รักษาตัวเจ้าของไปซะก่อน ก็ ก็เฮ็ดคลิปลงคุมื้อนั่นล่ะ แต่ว่าแฮ่งบ่ได้ขาดดอกพี่น้อง แต่ว่าแฮ่งบ่ได้เฮ็ด อั่น ยาวปานใด เฮ็ดน้อยน้อยมื้อละสามสี่ อั่น อั่น นาที สามสี่นาทีแต่ละคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดคลิปลงเทิงสามช่องของป้าเดือน ป้าเดือนมีสามช่อง เดือนนี้ป้าเดือนก็บ่ทันได้เงิน YouTube อยู่ เขาแจ้งอิหยังมาบุป้าเดือนก็บ่รู้จัก บ่ทันได้เงิน YouTube อยู่ อยู่อั่น อันนั้นป้าเดือนไปเปิดเบิ่งป้าเดือนก็ได้หลายเติบแล้วแต่ว่าคือจั่งบ่ อั่น อั่น บ่ บ่เข้าไปในอันนั้นก็บ่รู้ ผิดพลาดประการใดก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ <coughs> จั่งซี้ล่ะเสลดมาพันคอพี่น้องเอ้ย คันสิเว้าหยังแหน่ก็เสลดตันคอ อั่นว่าเอา อั่น หลักกิโล อั่น ยากแล้วมันยัง อั่น อั่น เก็บเหรียญแฮ่งยากคักเด้อพี่น้องเอ้ย คันพี่น้องบ่มาช่วยเบิ่ง บ่มาช่วย อั่น แยงก็ได้เหรียญยากเดะ คันบ่เบิ่ง อั่น เลี้ยงโคเลี้ยงหยังช่วยบ่ได้แท้แท้ บ่ได้ ได้น้อยเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนไปเติมเหรียญมาป้าเดือนจั่งค่อยสิเอาไปโยนให้เพื่อนเพื่อนจั่งค่อยได้ไว นี่เดือนนี้ป้าเดือนก็บ่ทันได้เงิน YouTube อยู่เนาะค่ะเนาะ จักผิดพลาดประการใดเนาะ ที่แรกป้าเดือนนึกว่าป้าเดือนได้ ป้าเดือนเห็นเขามีอีเมลมาเนาะ บัดนี้อิ ป้าเดือนเลยไปเบิ่งเบิ่งอยู่ในธนาคาร เขาว่า อั่น เงินยังบ่ทันเข้าว่าซั้น แต่ว่าเขามีอีเมลมาจักอีเมลเป็นแบบใดบ่คือเก่าเดะพี่น้องบ่คือเก่าตอนที่เขา นั่นบ่คือเก่าป้าเดือนก็เลยว่าโอ้หรือหรือคนละแนวป้าเดือนก็เลยเอาไปให้หมู่ให้พวกเบิ่ง ก็บ่กังวลดอกเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเนาะค่ะเนาะ ฮอดยามได้จั่งสิได้ดอก ป้าเดือนก็เอามาเล่าให้พี่น้องเราฟังเนาะค่ะเนาะ แต่พอป้าเดือนเห็นเขาเจ้า อั่น ผ่านหลักกิโลไปแล้ว ว่าแม่นเขาเจ้า อั่น ได้แล้วเขาเจ้าบ่ทันได้ก็มีเป็นปีสองปีก็มีพะนะ หมู่พวกเว้าให้ฟัง คันคลิปเราปังก็บ่เป็นหยังเนาะนี่คลิปบ่ปังเนาะค่ะเนาะคลิปบ่ปังปานใด ของป้าเดือนก็หลายคลิปซื่อซื่อบ่ค่อยปัง ก็เลยเอามาเล่าให้พี่น้องเราฟัง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลงให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากิน อันนี้ อั่น กล้วยมันก็งอมคักแล้วเนาะ แต่ป้าเดือนก็สิกินเบิดกล้วยงอม อันนี้ อั่น น้ำยาป้าเดือนไปซื้อมาอันนี้ชุดละสี่สิบบาทเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เบิดเงินไปร้อย ร้อยห้าสิบเนาะค่ะเนาะ ซื้อกล้วยซื้อ อั่น ข้าวของไปฝากเพิ่นนำก็เบิดเงินไปร้อยห้าสิบมื้อนี้ ป้าเดือนออกไปข้างนอก ไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกเลิฟ บ่มีหยังหลายดอกป้าเดือนเอา อั่น ของที่ป้าเดือนไปร้านค้ามาให้พี่น้องเราเบิ่งนำของกินป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ โชคดีมีชัยตลอดไปเฮงๆปังๆทุกคนเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ